สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ วันนี้อยู่กับผมและเกม Mobile Legends Bang Bang อีกแล้วนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้เล่นเป็นโลมนะครับ เป็นตำแหน่งที่อ่าใครๆก็อยากเล่นเนาะ แย่งกันเล่นเต็มเลยนะครับ ตัวที่ผมเล่นก็จะชื่อว่าเบเรลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าสะท้อน damage เนาะ passive เขาอะครับ คือถ้าสมมุติถ้าโดนโจมตีในระดับหนึ่งเนี่ย มันจะสะท้อนเป็นอ่าเนี่ยเห็นไหม มันจะสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับ ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆก็จะโดน damage ส่วนนี้ไปนะครับ ส่วน skill สองก็จะเป็น heal เลือด พอกดแล้วก็จะวิ่งเร็วนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเช็คเต่าเล็กเนาะ อ่า มันไม่เรียกเต่า มันเรียกอะไร ปู อ่า อะไรสักอย่างนะครับ เอาแบบนี้นายก็ตายสิเพื่อน อุ๊ย ไปเอา อืม ไม่ได้นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไปแล้วนะครับ บัฟแดงเนาะ อ่า ฟาร์มผมน่าจะเล่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปช่วย carry นะครับ ปกติผมจะมาช่วยฟาร์มก่อนเนาะ ช่วยฟาร์มของฟาร์มก่อน นี่ผมจะเปิดสะท้อนเลย เอาดิ เอาดิ อุ๊ย อันนี้ผมผมต้องรีบไปหา creep นะเพราะเดี๋ยวเขาจะ ulti ผม creep ผมหมดแล้วอ่ะ creep ผมหมดแล้วนะครับ เอ้า เพื่อนมันไม่โดน ไม่ได้แล้วนะครับ แบบนี้ น่าจะตามไม่ทันแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้เขาสองเนาะ แล้วเราก็เสียสองเหมือนกันนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะไปช่วยเต่านะครับ ชิ้นแรกที่ผมจะออกผมจะออกเป็นสะท้อน damage อ่า โอเค ทีมเราได้เต่า โอ้ ข้างล่างก็โดนอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องลงไปช่วยก่อน โอเคเพื่อน โอเค โอเค เรากำลังไป เรามาแล้ว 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 ตายนะครับ แน่นอน เนี่ยไม่พอขอตีผม เดี๋ยวผมจะเปิดตีเลย เปิดสะท้อนด้วย นี่ผมจะเข้าไปเลยนะครับ สะท้อน อีกที โอ้ย ไม่ได้นะ คือผมกะจะเอา damage จากป้อมนะครับ เอา damage จากป้อมให้มันสะท้อน passive ผมไปใส่เขาเนาะ แต่มันไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ mage ผมก็ ulti ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ คนเราก็มันพลาดกันได้เนาะ แต่ก็อาจจะอุ่นนิดหน่อยนะครับ ว่าแบบ อุ๊ย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ อุ๊ย โอเค เขาโดนสะท้อนผมตายนะ มาไหม นายจะสวอปกลับมาไหม อ่า นี่ผมจะเข้าไปในป้อมเลยนะ สะท้อนใส่ ได้ไหม ไม่ได้อะ <laughs> มันสะท้อนไม่ถึงอ่ะ โอเค ผมจะไม่เข้าป้อมละ ผมจะไม่เข้าป้อมแล้ว คือผมอยาก อืม จะเอาสะท้อนใส่นะครับ คือจะเอา damage จากป้อมให้มันตีผมเนาะ แล้วก็สะท้อนใส่เนาะ แต่มันก็ไม่ถึงอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ไปย้ำล่างอีกสักรอบแล้วกันนะ ย้ำอีกสักครั้งนะ ให้เขาเข้าใจนะ ว่ามันเป็นยังไง อ่า นั่นแหละเพื่อน นี่ เป็นไงล่ะ สะท้อนเราแรงไหมล่ะ ผมน่าจะตายนะ เอาเสียเต่าอีก โอ้ เต่าก็ไม่ได้นะครับ เคชิ้นต่อไปที่ผมเจาะนะผมขอดูก่อนนะ ผมรู้สึกผมโดน damage กายภาพมากกว่าเนาะ ผมเจาะเกาะ เกาะนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนเกาะกันเวทค่อยออกตามนะครับ แล้วผมต้องไอเทมที่มันพยายามให้เลือดตัวเองเยอะๆ อุ้ยข้างล่างโดน ข้างล่างนี่คือเขาเอาสุดนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เอาเลยเพื่อนบวกเลย บวกเลยเพื่อนบวกเลยบวกเลยบวกเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเค ตายหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาป้อมล่างเลยเนาะ อุ้ยอีกป้อมหนึ่งอาจจะได้นะครับเรามากันเยอะมากเลย อุ้ย carry เขาไม่มา carry ทีมผมอะ งั้นอาจจะได้ปะเนี่ย โอเคได้อยู่นะครับ แต่เราก็เสียป้อมบนเนาะ อุ้ยเราก็มีเหมือนกันสติกเกอร์เพื่อนเนี่ย ทำไมอะ เดี๋ยวเราเคลียร์ไอ้เต่าน้อยนี่ก่อนนะ เต่าเล็กแล้วกันนะ <laughs> เต่าน้อย ฮายานี่ ตายหรือเปล่า น่าจะตายนะครับแบบนี้เรียบร้อยโดนลุม อุ้ย โอเค carry ผมหนีได้อยู่นะแล้วผมจะดัน creep กลางเข้าไป รีบตีโอเคจากนั้นเราก็จะไป เอา เอา ตายเนี่ยตายนะเนี่ยแบบนี้ ตายนะ ไปเคลียร์ buff ป้าเขาเลย เออยิงแค่นี้เลย เอาเอาไหมล่ะ ตายนะครับแบบนี้ นายเข้ามาคนเดียวนายก็ล่วงสิเพื่อน เพื่อนนายไม่มานะ อุ้ยข้างบนไหวปะเนี่ย คือชูเขาเจอกับอากาศอุ้ยไหวอะ เอาเรื่อง เอาสวับไปอุ้ยทันปะเนี่ยไม่ทันนะ ไม่ทันได้ไงอ่ะโอ้เสียดายนะ เพื่อเขาจะวาร์ปมาเนาะอุ้ย นิดเดียวนะถ้าผม อ่ากดไปเร็วกว่านี้เนาะอาจจะได้นะ เขาจะติดเออแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าผมจะเดิน เข้าไปตรงนี้ อุ๊ย อากัสมันเปิดอันติแล้วมันอมตะ โอ้ยเพื่อนผมมาไม่ทันนะ อุ๊ยเสียหนึ่งได้สามนะครับ อันนี้คุ้มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนมาเร็วกว่านี้ผมจะไม่ตายนะครับ แต่จริงๆเมื่อกี้ผมกะผมจะเดินเข้าไปเช็คพุ่มเฉยๆเนาะ แล้วก็ พอเข้าไปเช็คแล้วก็ออกไม่ได้นะ เพราะมันติดสโลว์จัดๆเลย เออไหนๆก็ออกไม่ได้ผมก็เลยเปิดอติใส่ไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปรอเอาหลอดนะครับอีกสิบกว่าวิเนาะ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปดันเลนบนก่อนดีกว่า เพื่อนรู้แล้ว แต่นายจะตายก่อนหรือเปล่า อุ้ยผมต้องไปช่วยรับ damage อันนี้ต้องให้คนอื่นมารอ เขาตีไหวไหมคือผมอยากไป ยืน standby รอข้างนอกนะ เช็คตามพุ่มเนาะ เอา ฟาร์มเขาตายแล้วนะครับไม่มีใครแย่งหลอดได้แล้วนะ เอาไหมล่ะ ได้นะเพื่อน เออได้ ได้แบบไหน อุ๊ย เฮ้ย เสียดายนะ คือเมื่อกี้ carry เขาจะตายอยู่แล้วนะครับ แต่เลือดผมมันเหลือเยอะไม่พอนะครับถ้าเลือดผมเยอะกว่านี้ผม เขาอาจจะตายเนาะแล้วผมก็อาจจะไม่ตายนะ อุ๊ย กดผิดเพื่อนขอโทษ อุ๊ยได้ปะเนี่ย อุ๊ยทีเดียวอุ๊ยได้อยู่นะครับ ได้สองไหมโอ้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ ว่าฮายาโดนฮายาอันตินะ อ่าเรียบร้อยตาย <laughs> ที่เดี๋ยวเราจะรีบไปสมทบกับเพื่อนนะครับ ว่าตอนนี้ไม่มีผมก็ไม่มีแทงนะ เอา เขาตีผมเขาโดนสะท้อนตายเองผมว่านั่นไง อุ้ย สับใครไม่รู้ <laughs> จะตามมา ไม่เรียบร้อย <laughs> อุ้ยอาการเปิดอันตินะอันนี้ถ้าเปิดอันอ่าถ้าอาการเปิดอันติมันจะเป็นอมตะนะครับประมาณสี่วิ อ่าชิ้นต่อไปที่ผมบิวไว้จะเป็นตัดเลือดเนาะแต่ว่าผมจะไม่ออกนะผมจะออกเป็น ชิ้นนี้แทนนะครับ เน้นเน้นตัวเองเลือดเยอะก่อนนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามอืมอันนี้ผมรู้สึกเขายังดูดเลือดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับสะท้อนที่ผมสะท้อนไปเนาะ ผมก็เลยจะออกเป็นเพิ่มเลือดก่อนนะครับ อุ้ยเพื่อนโดนไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้ เพราะว่า ถ้าโดนมีฟิตาอันตินี่คือ flicker ออกไม่ได้นะครับ อันติมีฟิตานี่คือห้ามใช้พวก skill เคลื่อนเคลื่อนที่ต่างๆ อุ้ยเอาได้นะเพื่อน เราเข้าไปเช็คให้ เราเช็คพุ่มให้ เราเช็คพุ่มให้ อุ้ย ตามทันไปเนี่ย ผมเปิดตีเลย เพราะว่าจะให้เขาตีผมนะครับ โอ้ย โดนฮายาอันตีนะครับ ถ้าฮายาบุสะไม่ได้อันติเมื่อกี้ผมก็น่าจะไม่ตายนะ แล้วก็น่าจะสะท้อนเขาพวกเขาจนตาย ได้ปะเนี่ย ได้ไหมนะเพื่อน ไม่ได้นะครับ ชูดันเข้าไปเลย โอ้ไม่ได้ <laughs> มีพิตาเกิด ถ้าชูโดนมีพิตาอันตินี่ชูจะใช้ อ่า ผมรู้สึกว่าน่าจะใช้ไม่ได้ทุก skill เลยนะ เพราะว่า skill ชูส่วนมากเป็น skill เคลื่อนที่หมดเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกผมจะตายบ่อยเกินไปละ ตายไปแปดตัวละ โอ้ย แต่ผมก็ต้องเข้าไปรับ damage นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตายพร่ำเพรื่อเนาะ อืม โดนป้อมตีตายไปสองรอบเอง <laughs> ไม่ นายอย่ามา ดีอ่ะเพื่อนเรารอหลอดก่อนไหม เดี๋ยวผมเช็คพุ่มนี้ก่อน โอเค พุ่มนี้ปลอดภัยนะ พุ่มนี้ก็ไม่มีใคร นายจะไปไหน อุ๊ย มีปิตา นายหลงทางเหรอเพื่อน เออ ผมว่าผมหลงทางละ ได้มาเนี่ย อุ๊ย ได้ไหมเพื่อน ได้ไหม ได้ไหม เราจะจบกันได้ไหม อากัสน่าจะไม่มีอันติหรือเปล่า อ๋อมีนะครับ เอา น่าจะจบไม่ได้แล้วครับแบบนี้ เพราะว่าทีมผมตายกันเยอะเนาะ ไม่มีตัวไปก่อกวนนะ มีช้างเอ๋อตัวเดียวนะครับ ที่ไป skill ulti ก่อกวนเนาะ โอเค ผมได้ก่อนนี้แล้วเนาะ ต่อไปก็ตัดเลือดนะครับ เอาเพื่อน รอเล่นรอเล่น โอเค แล้วผมจะเดินเช็คพุ่มนี้ให้เพื่อน โอเค พุ่มนี้ไม่มีใครนะ พุ่มนี้ไม่มีใคร คือผมจะร้องเพลงแต่ผมนึกเพลงไม่ออก มันเพลงอะไร เอาไฮยาตายเนี่ยแบบนี้ อุ้ย โอเคแต่เขาก็เสีย skill ulti ไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ตาย ผมก็ตาย โอ้ย ตอนนี้ก็ late game แล้วน่าจะต้องวัดกันที่ฝีมือแล้วครับ ไอเทมน่าจะไม่มีผลแล้วนะครับ เพราะว่าไอเทมก็คือตอนนี้ก็คือแบบ ไอเทมตันกันหมดแล้วได้ทุกชิ้นกันแล้ว อุ้ยเกือบแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไป standby รอที่หลอดนะครับ เพราะว่าหลอดจะเกิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราได้หลอดนี้เราก็ น่าจะจบแล้วนะครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามนี่คือแตกสามเลนแล้วนะครับ creep เราก็เป็น mega creep แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอที่หลอด แต่ carry ทีมผมจะตายหรือเปล่านะวิ่งไปตัวเดียวเรียบร้อยนะ อะไรของเขาเนี่ย เอาอากัสสวัสดีเพื่อน โอเคอากัสตายนะ โอเคเขาตายเอง ผมตีฮิวเลือดก่อน โอเคผมก็ตายเหมือนกัน <laughs> อุ้ยเสียหลอดด้วยอ่ะ แย่ละครับ แย่มากๆด้วยนะ เออ carry อ่าตัวนี้ก็ตายนะครับ เอ้า ตายนะตายเองนะ อ๋อ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้นะ คืออุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วเพื่อนเราจะแพ้กันไม่ได้นะ เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากันให้ ผมไปกันหลอดดีกว่า หลอดนี้ต้องห้ามเอาอ่าให้หลอดมันใกล้ป้อมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหลอดมันใช้ skill เนาะที่มันจะชาร์จแล้วก็ตีป้อมอะ ส่วนไหนที่กันไม่ได้เราก็จะปล่อยไปเลยนะครับยกเว้นป้อมสามเนาะป้อมที่สามนี่คือห้ามแตกนะครับ ถ้าแตกเดี๋ยว creep เรากับ creep เขามันจะเท่ากัน เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ ไม่งั้นมันจะดันยาก โอเค ทีมเขาตายสองนะครับ อันนี้คลิปตัวใหญ่ผมจะปล่อยไปเลยเนาะ ผมไปวิ่งไล่อากาศ อุ๊ยแรงจัด นายแรงไปหรือเปล่าเพื่อน ชูน่าจะตายนะผมว่า เพราะเราถอยกันอีก
The abyss may corrode our land, but not our
รอดไหมเนี่ย โอเครอดอยู่นะโอ้ยแต่ทีมเขาก็จะเกิดอีกแล้วอ่ะ เสียดายหลอดตัวเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราได้หลอดเมื่อกี้เกมน่าจะจบแล้วเนาะ มันควรจะจบนะครับ นี่ผมออกอะไรมากันอากัสดีอะ
Green leaves may fade, but wisdom is evergreen.
มันมีไอเทมชิ้นไหนที่มันกันอากัสได้บ้าง คือผมรู้สึกมันมันสาวแรงมากเลย
Pride usually
มันสาวแบบสาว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 เลย ไปตีหลอด เราเช็คอันนี้ให้ ไปตีหลอดเลย เอออยู่ตรงนี้ เราเช็คตรงนี้ อุ้ยผมเปิดตีไม่โดน โอเค ได้อยู่นะ อุ้ย ได้หมดแล้วเนี่ย โอเค เราน่าจะชนะแล้วนะครับแบบนี้ เราตีป้อมเลยนะ โอเค จบสักทีนะครับ โอ้ย เสียรอดไป อ่า รอบนั้นคิดว่าจะแพ้แล้วนะครับ <laughs> โอเค แต่ก็ยังกลับมาชนะได้เนาะ อุ้ยผม ก็ห่างเจ็ดเนาะ กว่าจะได้ เอ็ม วี พี โอเค สำหรับ Mobile Legends Bang Bang นะครับ กับ Hero Belerick เนาะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ บ๊ายบาย